อุ้ยมีน้ำตาอุ้ยดราม่าชัวร์ฉันชอบ I love กอดกันแล้วหนึ่ง กราบสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อมรจ้า ปรบมือปรบมือปรบมือขอเสียงปรบมือรัวๆให้กับซีรีส์ที่กำลังจะมาถึงนะทุกคนน่าจะเห็นปกแล้วกับพี่ชายสองซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเนี่ยเคยดูภาคแรกมาแล้วซึ่งภาคแรกเนี่ยก็ทำเอาน้ำตาไหลเช่นเดียวกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าจำเนื้อหาภาคแรกได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งเราต้องบอกว่าจำได้ริบหรี่ริบหรี่แต่คือความสัมพันธ์ของฟุกเล็กและฟุกใหญ่นั้นค่อนข้างที่จะ เปรี้ยวปังอลังการนะดูเหมือนว่าในซีซั่นสองนี้จะเป็นซีรีส์ยาวที่กำลังจะเข้ามาฉายใน LINE TV นะรู้สึกว่าน่าจะประมาณปลายปลายปีนะทุกคนประมาณธันวาคมนะใครที่เคยได้ดูในภาคแรกแล้วว่าอาจจะจำเนื้อหาได้ได้บ้างบางส่วนแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ไปดูก่อนซึ่งเรามองว่าเขาน่าจะทำเนื้อเรื่องที่มันต่อกันเพราะถ้าไม่ต่อกันมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหม่ละจะเป็นแบบพี่ชายนู่นนี่นั่นละแต่นี่คือชื่อเรื่องชัดเจนว่าพี่ชายสองดังนั้นคือต้องมีความต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะทุกคนแล้ววันนี้เองเนี่ยก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางค่ายวายุฟิล์มเนี่ยเขาก็ได้ปล่อย teaser นะทุกคนมาให้เราได้ดูกันอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า teaser ของพี่ชายสองเนี่ยจะทำให้เราประทับใจขนาดไหนไปเริ่ม
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ
ก๊อฟครับ
กันดิทัศน์อัศวเมธานนท์
อ่ะ
เรื่องของผมมันเหลือเชื่อหน่อย
ยังไง
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงแหละ
ยังไง
ผมยังไม่ตาย และผม กำลังจะกลับไปหาแบงค์
เดี๋ยวแป๊บนะแสดงว่าในส่วนของอันแรกนี่คือตายเหรอ ฉันจำไม่ได้อะเธอเอาอันนี้คืออันนี้คือฉันฉันพูดจริงๆว่าจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นที่ดูก็ตอนที่แบบ นางยังเป็นชุดนักเรียนกันอยู่เลยอะ <laughs> แล้วซึ่งก็ฉันก็ยังแบบยังไม่ได้มาสายซีรีส์เลยขนาดนั้นนะเข้าใจปะคือดูนานแล้วอะตายเหรอใช่ไหมไม่รู้นะฮะอ่ะดูต่อ
น้องชายของผม
อ่ะจะกลับไปหาน้องชาย
โรงเรียนเหมือนเดิมเลยอ่ะโคตรคิดถึงอ่ะ
ก๊อฟจะกลับไปหาแบงค์
แต่โคตรร้อนเลยว่ะตอนเนี้ย
เออ แจ้ง อันยังไปอันยังอยู่แต่กันตึงวันแล้วกับปอแล้วกับอีก
เจี๊ยบ
น่ารัก
คิดถึง
เอ็นดูอ่ะฟุกธรรมชาติมากนะฉันชอบ ความรักไม่ได้อยู่ที่รักกันนานเท่าใดวาสัน
เกิด อะไรมึง พี่ก๊อฟอยู่ไหนอะ
แต่อยู่ที่ผ่านไปนานขนาดไหนก็ยังไม่มีวันลืมว่า
แบงค์นี่ครูแป้งครูแป้งอ่ะบอกว่ารู้จักแบงค์มานานแล้วนะ ครูทั้งสองอ่ะเลยพาแบงค์อ่ะมารู้จักกับครูแป้งจ้า
อ่ะ รักครั้งนี้ไม่ต้องเป็นตำนานว่าซาน
พี่รู้ไหม ว่าแบงค์คิดถึงพี่ทุกวันน่ะ แบงค์มีชีวิตที่ดีขึ้น แบงค์ใช้ชีวิตอยู่ก็เพราะพี่
ขอแค่ไม่ลืมวันวานและมีกันตลอดไป forever อุ้ยมีน้ำตาอุ้ยดราม่าชัวร์ฉันชอบ I love กอดกันแล้วหนึ่ง
ที่ตรงนี้รอเธอ
เจี๊ยบร้องไห้ฉันชอบเพราะนางแสดงถึงหน้าหนาวปีนี้
คนแรกที่เคยฝัน
ความน้ำตามาว่ะ I love
เธอไม่ใช่คนแรกที่
นี่ไม่แน่ใจว่านักแสดงชุดเก่าหรือเปล่านะ
เธอก็เป็น
อ่ะโจเซฟว่ะ ดี
เคยเจ็บ
วิทำไมนักแสดงเยอะจัง เล่า
บอกกับเธอ
เล่าหน่อย
ดีที่ตรง
ว่า
นี้
มีถอดเสื้อ <laughs> พี่ชายจะกลับมา ยังไง กลับมายังไง อืม ดีจัง คุณนิชชี่ ผู้กำกับนะครับเก้าธันวาคมเห็นไหมเก้าธันวาคม เวลาหนึ่งทุ่มวันที่เก้า ฤกษ์งามยามดี อ่า ว่าไป ว่าไป นะจ๊ะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ วันนั้นเราแอบเห็น Twitter ของของเนี่ยแหละ พี่ชายได้เหมือนว่าทวีตหรือว่าอะไรไว้ว่าว่า อะไรไว้สักอย่างหนึ่งอะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่มีมาแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซีรีส์ของพี่ชายข้างใน LINE ที วี อ่ะก็มีนะทุกคนดังนั้นคือจะต้องแยกออกจากกันนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความแบบเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นคือซีรีส์เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับพี่ชายหนึ่งที่ยังคงเป็นเวอร์ชั่นฟุกฟุกโอเคไหมทุกคน ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับกับฟุกฟุกโอเคไหมฟุกเล็กฟุกใหญ่ได้ทำผลงานไว้ในพี่ชายหนึ่งเนี่ยไว้ค่อนข้างดี เรายังจำได้ว่าตอนนั้นนะตอนนั้นเหมือนฉากอะไรสักหนึ่งฉากอะที่แบบอันนี้คือภาพจำนะก็มานั่งตรงโซฟาแล้วก็มีฉากอะไรไม่รู้อะที่อยู่ๆก็ทำให้ฉันร้องไห้ขึ้นมา อันนี้คือภาพจำที่ฉันยังคงจำได้ว่ามันเป็นซีนที่ดีมากๆนะ ดังนั้นคือหลังจากนี้ต้องไปแบบไปตามดูหน่อย เดี๋ยวไปตามดูภาคแรกหน่อยนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูภาคแรกก่อน ไม่แน่ใจว่าทางวายุฟิล์มแป๊บนึงนะทุกคนอ่ามีลงนะจ๊ะทุกคนสองปีที่แล้วเนาะพี่ชาย My Bromance นะฮะทุกคนก็สามารถไปดูได้นะฮะที่นี่เลยนะฮะวายุฟิล์มโปรดักชั่นข้างใน YouTube เลยมีสามารถไปดูก่อนไปดูก่อนแล้วก็มารอต่อเนื่องกันตอนวันที่ เก้า ธันวาคม เวลาหนึ่งทุ่มผ่านทาง LINE ที วี ดูจากที่เขาเล่ามาแน่นอนว่าจะต้องมีดราม่าแล้วหนึ่งเพราะว่าอะไรเราเห็นน้ำตาทั้งฟุกเล็กและฟุกใหญ่ที่ได้ร้องไห้ออกมาซึ่งถามว่าเราคาดหวังไหมแน่นอนว่าเราคาดหวังคาดหวังนะเพราะว่าหนึ่งละนักแสดงค่อนข้างที่จะเข้าถึงอันนี้คือต้องชื่นชมเพราะเราชื่นชมฟุกมาตั้งแต่เรื่องด้ายแดงละที่เขาแบบเฮ้ยเข้าถึงตัวละครมากๆแล้วก็เขาสามารถที่จะกลั่นแล้วก็ส่งออกมามาให้คนดูได้แบบว่าซึมซับได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นแบบว่าโรแมนติกดราม่านะ จึง จึงฉันพูดได้แค่นี้เพราะว่า mood ซีรีส์อ่ะเขาทำออกมาให้มันมีความแบบอบอุ่นด้วยแล้วดราม่าด้วยดูจาก mood นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น mood เพลงว่า mood ภาพ mood ภาพที่เขาคุมโทนมาแบบแนวบอกไม่ถูกอ่ะบอกไม่ถูกแต่พอดูภาพปุ๊บแล้วอ่ะมันให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยอบอุ่นคิดถึงแล้วก็ดราม่าต้องเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่ซีรีส์สดใสเพราะดูจากคุมโทนสีแล้วไม่สดใสค่ะฉันพูดได้แค่นี้ฉันพูดได้แค่นี้ในนามที่เราได้เรียนสายนิเทศมาสีเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันแล้วเราก็มองว่าวายุฟิล์มน่าจะทำการบ้านในเรื่องนี้มาค่อนข้างดีเพราะว่าสีจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ mood and tone ของซีรีส์นั้น perfect ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูจากสีดูจากคุมโทนมีดราม่าชัวร์ชัวร์แบบชัวร์ไม่ใช่ไม่ใช่หนังแบบ romantic comedy อย่างแน่นอนนะต้องเป็นหนังรักที่เรียกน้ำตาเพราะดูจากนั้นแล้วอะน้ำตามามาแน่แม่แม่จ๋านะคาดหวังคาดหวังอ่าพูดพูดไปก่อนคาดหวังนะฮะก็หวังว่าเราจะได้ react ซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆนะทุกคนก็ก็ถ้าสมมติว่าทางค่ายวายุฟิล์มมาดูปึงก็ต้องขออนุญาตพูดผ่านออกอากาศเลยแล้วกันว่า <laughs> ปึงขออนุญาต react เรื่องนี้นะ ล่าสุดจะพูดออกอากาศแล้วจ้าว่าขออนุญาต react นะทุกคนก็เอาเป็นว่าพูดคุยเท่านี้แล้วกันนะดูจาก mood แล้วก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากๆใครที่ชอบแนวดราม่าใครที่ชอบแนวความรักเรื่องนี้แล้วก็มองว่าน่าจะตอบโจทย์นะฮะแล้วส่วนใครที่แบบเป็นแบบแฟนคลับของฟุกอยู่แล้วเนี่ยก็น่าน่าจะไม่พลาดเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็หวังว่าฟุกใหญ่ก็น่าจะตบให้เราแบบหลงรักกลับไปหลงรักฟุกใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเป็นสมัยสมัยเป็นตุ๊ดเด็กสมัยเป็นตุ๊ดเด็กเลยดูตอนแรกอะฉันก็หลงรักฟุกใหญ่เนาะเพราะว่าฉันก็อารมณ์แบบว่าเอ้ยฉันอยากมีพี่ชายแบบนี้บ้างจังเลยอะไรเงี้ยมันโนมันโนตัวเองมันโนตัวเองเช่นเดียวกันนะก็หวังว่าจะทำให้เรานั้นปลาบปลื้มใจได้มากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยเท่านี้ละกันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ถ้าปึงคนพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube วายุฟิล์มโปรดักชั่นนั่นเองนะแล้วก็รอตัวเต็มๆนะฮะได้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ไลน์ ที วี เวลา หนึ่งทุ่มตรงจ้ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย